สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาฝึกยืดคลายคอบ่าไหล่กันนะคะ เนื่องจากหลายๆคนนะคะ เวลานั่งทำงานนะคะ ก็จะนั่งหลังโค้งๆแล้วก็ยื่นศีรษะออกไปด้านหน้านะคะ รวมถึงคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือบ่อยๆนะคะ ก็จะมีการก้มนะคะ การยืดออกไปด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณบ่าไหล่เนี่ยเราใช้งานค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยจะเกิดอาการตึงนะคะ ก็จะมาฝึกท่าง่ายๆกันนะคะ เพื่อคลายความตึงนะคะ สามารถนั่งฝึกได้บนเก้าอี้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องนั่งบนเสื่อโยคะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เริ่มจาก บิดลำตัวนิดนึงนะคะ ช่วยคลายก่อนเล็กน้อย ค่ะ มือขวาวางหัวเข่าซ้ายค่ะ หายใจออกค่ะ แล้วบิดตัวมองข้ามไหล่ซ้าย และหายใจเข้าออกปกติค่ะ ค่อยๆมองข้ามไหล่ไปด้านหลัง ค่ะ หันกลับค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจออกค่ะ บิดตัวมองข้ามไหล่ขวา ค่ะ หันกลับค่ะ ประสานมือด้านหลังค่ะ ประสานมือด้านหลังนะคะ หายใจเข้าค่ะ ม้วนไหล่เปิดไปด้านหลัง หายใจออกค่ะ ดันแขนขึ้น พยายามยกให้สูงนะคะ เท่าที่ได้ สะบักด้านหลังบีบชนกัน ให้ไหล่ด้านหน้าเปิด และหายใจเข้าออกค้างไว้ค่ะ ค่ะ ลดลงค่ะ ประสานมือด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยืดแขนขึ้น เก็บท้องนะคะ ดึงแขนยืดหลังไปยาวๆ พยายามให้แขนอยู่ข้างใบหูหรือหลังใบหูนะคะ ไม่ได้ยืดศีรษะออกมาด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ดึงแขนไปด้านหลัง หน้าอกยกขึ้นนิดหน่อย หายใจเข้าออกค้างไว้ ค่ะ ลดมือลงค่ะ เหยียดแขนขวามาด้านหน้าค่ะ เอาแขนซ้ายค่ะ ล็อกต้นแขน เอาต้นแขนนะคะ ล็อกที่ต้นแขน หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ดึงมาซ้าย แล้วหันหน้ากลับขวา มองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลัง ค่ะ หันกลับค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ขวาล็อกต้นแขนซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ดึงมาขวา หันหน้ากลับซ้าย ไม่ยกไหล่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ พยายามให้ไหล่อยู่แนวเดิม ค่อยๆหันหน้ามองข้ามไหล่ ค่ะหันกลับค่ะ หงายมือขวาค่ะยกแขนขวาขึ้นวาดไปด้านหลังเล็กน้อยนะคะ ยกแขนขวาขึ้นมาแล้วงอศอกขวาไว้หลังศีรษะมือซ้ายจับศอกขวาหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงศอกลงมาหลังศีรษะค่ะ พอดึงลงมาแล้วค่อยๆเอาศีรษะดันศอกค่ะเปิดไปด้านหลัง ถ้าหลายคนที่ตึงมากนะคะเราอาจจะอยู่ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็พยายามยืดอกเงยหน้านิดนึงนะคะให้ด้านบนไหล่ด้านบนแล้วก็ไหล่ด้านหน้าแล้วก็ช่วงหน้าอกเปิด ค่ะลดลงค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะหงายมือซ้ายขึ้นมาค่ะวาดแขนซ้ายไปด้านหลังงอศอกซ้ายไว้หลังศีรษะมือขวาจับศอกซ้ายหายใจเข้า หายใจออกดึงศอกลงมาหลังศีรษะ เราค่อยๆเงยหน้าค่ะเอาศีรษะดันแขนเปิดไปด้านหลัง ค่ะลดลงค่ะ ค่ะประสานมือนะคะเอานิ้วโป้งตั้งขึ้นมานะคะแล้วเอานิ้วโป้งดันไว้ใต้คาง อย่างนี้ หายใจเข้า หายใจออกค่ะค่อยดันค่ะยืดคอด้านหน้าขึ้นมา ไม่ได้หักด้านหลังแบบนี้นะคะพยายามไม่ยกบ่านะคะไหล่ห่างหูเอามือดันยืดแล้วค่อยเงยค่ะ คนที่มีปัญหาที่กระดูกต้นคออาจจะต้องระวังหน่อยนะคะหรือข้ามท่านี้ไปก่อนได้ ค่ะลดลงค่ะปล่อยมือออกค่ะต่อไปนะคะพับแขนซ้ายนะคะ วางไว้ด้านหลังอย่างนี้นะคะก็อยู่ประมาณกลางหลังนะคะประมาณนี้นะคะ ไหล่ซ้ายเปิดไปด้านหลังไม่ยกบ่า หัวไหล่ดึงลงนิดนึงนะคะ มือซ้ายอยู่ด้านเดิม ค่ะทีนี้เราก็จะหันหน้าไปด้านขวานะคะกดคางลงมามองไปที่รักแร้ขวาของตัวเองคางมันจะเฉียงเฉียงลงมาทางขวานะคะไม่ได้กดลงมาตรงกลางเฉียงมาทางขวานิดนึงมองไปทางรักแร้เอามือขวาอ้อมมาจับด้านหลังใบหูซ้ายนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดลงมาค่ะ มองไปทางรักแร้ไว้กดลงมาให้คางใกล้ๆ จะรู้สึกยืดช่วงหลังด้านบนนะคะแล้วก็บางคนอาจจะตึงขึ้นมาตรงท้ายทอยด้านซ้าย สติอยู่ที่ลมหายใจไว้หายใจยาวๆ ค่ะขึ้นค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะพับแขนขวาค่ะไปด้านหลังค่ะ ขวางลำตัวไว้หันหน้าไปด้านซ้ายแล้วมองมาทางรักแร้ซ้ายกดคางลงมา มือซ้ายค่ะอ้อมมาจับด้านหลังใบหูขวาหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดลงมา ให้คางใกล้ๆรักแร้ มาทางหน้าอกก่อนนะคะหน้าอกทางรักแร้ ค่ะขึ้นค่ะ ลดมือลงค่ะต่อไปซ้อนศอกค่ะแขนซ้ายอยู่ล่างแขนขวาอยู่บนค่ะเอาแขนพันกันมือขวาจับไว้ที่ข้อมือซ้ายนะคะใครจับไม่ถึงจับข้อมือด้านนอกอย่างนี้ได้นะคะใครได้จับข้อมือด้านในหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะกดศอกลงตรง ยืดไหล่ค่ะดึงบ่าลงมาห่างใบหู ค่ะต่อไปหายใจเข้านะคะยกศอกกลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะดึงศอกไปด้านหน้า หลังบนจะโค้งๆนิดนึงนะคะดึงศอกไป แล้วค่อยยกศอกขึ้นมาค่ะให้ข้อศอกสูงกว่าหัวไหล่ สะบักดึงลงนะคะ พยายาม จับสะบักด้วยให้สะบักลงไปด้านล่างยาวลงไปด้านล่าง ค่ะลดลงค่ะ ปล่อยมือออกเปลี่ยนข้างค่ะแขนขวาอยู่ล่างค่ะแขนซ้ายอยู่บน หายใจเข้า หายใจออกค่ะกดศอกลงค่ะ ดึงไหล่ห่างใบหู หายใจเข้าขึ้นค่ะยกศอกกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกค่ะดึงศอกมาให้ห่างลำตัวให้แขนห่างลำตัวหลังบนโค้งๆนิดนึง แล้วค่อยยกศอกขึ้นมาค่ะให้สูงกว่าหัวไหล่ ค่ะลดลงค่ะ ปล่อยมือออกค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเอาหมุนคลายไหล่นิดนึงนะคะวางมือบนหัวไหล่แล้วหมุนค่ะ เหมือนเราเอาข้อศอกนะคะวาดเลขศูนย์นะคะด้านข้าง ค่ะมันก็จะรู้สึกเบาขึ้นสบายขึ้นแล้วนะคะหวังว่านะคะค่ะหมุนกลับค่ะ ค่ะลดลงค่ะ ค่ะก็เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะที่ให้ทุกคนได้ยืดคลายนะคะคอบ่าไหล่นะคะจากการนั่งทำงานหรือจากการใช้โทรศัพท์ก็ตามนะคะ ถ้าใครที่ยังรู้สึกว่ามันยังแบบตึงๆขัดๆอะไรเงี้ยนะคะเราสามารถทำซ้ำได้นะคะก็เอาตามที่ร่างกายเราไหวนะคะอย่าเพิ่งฝืนมากนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกยืดนะคะก็ถ้าใครเริ่มแบบยืดเป็นประจำแล้วนะคะก็เชื่อว่ามันจะต้องดีขึ้นแน่ๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือเราต้องฝึกกล้ามเนื้อนะคะด้านหลังช่วงนี้นะคะ ให้มันแข็งแรงนะคะเพื่อจะเป็นตัวยึดเวลาเรายืดศีรษะไปด้านหน้านะคะกล้ามเนื้อก็จะทำงานน้อยลงนะคะถ้ามันแข็งแรงขึ้นนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Yoga KaeKae Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ